มื้อนี้มีเขาเจ้ามาเมียนมัดอนามัยเฮือนซาน แล้วก็เอาดอกไฟใส่หน้าบ้าน ประมาณนี้ เครื่องมาล้างอย่างหยาดก็อยู่บรรดาเครื่องจักรที่เฮ็ดยังบ่แล้วกอง ก็มีรถสามล้อ มีคนแก่ไม้แป้นมาส่งให้ แล้วมีแป้นตับ เนี่ยคนที่มาแปลงเฮือนสวย เฮือนหลังน้อยนี่เอาไว้สำหรับใส่อุปกรณ์บางอย่าง แต่สมัยฝรั่งเขาเจ้าใช้ดินกระเบื้องหรือว่าดินซีแพคแบบปานกลางคลองแปนี่ ไว้มุงเฮือนของคนรวย แล้วก็มุงกุฏิวิหาร ข้าพเจ้าจึงนำเอามาจากวัดนาปูนมามุงเป็นแบบนี้ เนื่องจากย่านเฮือนน้อยหลังกาวนี่มันฮ้อน ก็เลยได้เทเป็นคล้ายๆคือดาดฟ้าหนาประมาณเกือบสิบเซนเป็นหลังคาแบบโดมโดมขนาดน้อย <laughs> แล้วก็ยังมุงพวกซีแพคอันที่ว่านี่เต็งเทิงอีกชั้นหนึ่งเพื่อป้องกันบ่ให้ความร้อนเข้าไปในชั้นใน และส่วนทางเบื้องนั้นข้าพเจ้าก็จะดัดแก้เอาแผ่นเรียบมันออก เพื่อสิเอาดินชนิดเดียวกันนี่ไปมุง และส่วนตัวนี้บ่เปลี่ยนแปลงคือเป็นการเฮ็ดด้วยดินขอ ดินขอแต่ว่าได้ซื้อได้แต่ว่าข้าพเจ้าบ่ได้ซื้อเพราะเฮ็ดเอาเองมีโรงงานอยู่กับเฮือนนี่เออตอนมาอยู่ทลาดต้นมะฮุงต้นนี้น้อยๆ <laughs> เดี๋ยวนี้ได้กินมากละมีมากหลายละนั่นแหละ